แข็งไหมเนี่ย หมายหนึ่งครับ แข็งเลยครับ
ก็
อืม
มันเข้าทีเข้าเยอะก็ต้องเอาอย่างนั้นแหละ
ช่วยกันยกของนะครับ
อ๋อน้ำแข็งมันออกไปแล้วนี่หว่า
โอ้ถ้าไม่งั้นน้ำแข็งออกเลยยกไม่ได้หรอกครับเนี่ยครับ
โหตอนจับนี่ยุ่งเลยนะปลาเต็มนะยกไหวไหม สายบอกว่าให้ได้ไหมก่อนเดี๋ยวขึ้นไปดู เอ้ย ยังไม่ถึงแนวเว้ย
เปลี่ยนด้านเลย
ใช่ที่นอน อืม ไม่มีที่นอนดีกว่านี้แล้ว สไลด์ลงน้ำด้วย
หมายต้นตะแบกครับ ของไต๋ตั้ม
ทีแล้วจะกางเต็นท์ไม่ให้นะครับ จะดูว่าจะกางตรงไหนดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ นอนเอียงเงี้ยเหรอครับนี่
ต้องนอนต้นตะแบกกัน ต้นตะแบกฝั่งนี้นะครับ
เนี่ยนะ
ผูกเปตกปลาใช่ครับ ธรรมดาตรงนี้มันจะลาดสวยข้างนอกนะครับนี่น้ำขึ้นเยอะไปหน่อย
นี่เริ่มไป ทุ่นทางซ้ายใช่ไหม
สูตรจ่าอ้นสูตรสอง เหยื่อจ่าอ้นผสมมะขวิด มะขวิดตัวนี้ครับ มะขวิดขนมปังขาว1 ปลี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อยากตกปากกาแล้ว เลยต้องใช้สูตรสอง เดี๋ยวรอชมครับ
อ๋อนั้นเล่นไปก่อนผมไม่ถึงแล้วพอแบบที่ช้อนมา
ของเดียว ของใหญ่อีกแล้ว
ไปที่ช้อนมา ถึงแล้ว
เอาละ
มาดูว่าใครของใครใกล้ถึงก่อน
เออ โอ้ยอีกไกลไหมครับจ่า อ๋ออีกไกลรอก่อนนะจ่านะ ที่ช้อนมีอันเดียว
เรียบร้อย
โอ้ยตีน้ำบานเลยจ้ะตีน้ำบานเลยของจ่ามาไวกว่าแล้วตอนนี้ ปลาอะไรคะ
หวายหวาย
อ๋อบิ๊กหวายเหรอคะ
พ่อลงไปแช่
ไม่มีทางอ่ะ
ครับเรียบร้
โอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่เลยเชี่ยหนักกว่า
อยเรียบร้อยจ้า
เบ็ดเล็กอีกแล้วใช่ไหม
เหนื่อยอะสิจ้า ถ้ามาแบบนี้
บัตเตอร์บัตเตอร์เท่านี้ ต้องการความช่วยเหลือป่ะ
ตื้ออยู่แต่ไม่ถือ
ตื้อไหม
แม่บัตเตอร์
ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> ใช่ยังไม่ใช่แล้วบัตเตอร์ครับ ไม่ใช่บัตเตอร์แล้ว
เหมือนจ๋า เชื่อดิ
ทุลักทุเลใช่ไหมต่าง
ไม่แน่เลย
ดูดิ ว่ายมันนี่อย่าง
เห็นว่าเขา น่าจะหลุดคันนี้มาแล้ว
คนละทางลูก มาป่ะป่า
ยังไม่มาเลย
ต่ออย่างเดียวเลย อ้าว โดนคันนั้นไปยังไม่ถึงเลย
อืม
เปิดเบรกเลยเปิดฝาล้อ
เปิดดิเดี๋ยวไม่เปิด
รูดตรงนี้มาเลย โอ้โหเฮียรูดอย่างนี้พ่ายเลย
จ่าสู้ไหมล่ะชูสองนิ้วสิ
โคตรเลยนี่เดี๋ยวเดินไกล
มองไม่เห็นด้วย
ไม่อยู่ทางขวา
ไม่ใช่ปลานิลนะตั้ง
ไอ้กา
ไม่ใช่อะ
เด็กเล็กด้วยนี่
แข็งไหมเนี่ย
โอ้เอาแล้ว
แบงค์พึ่งแบงค์พึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่มันพันแล้ว
น่าจะ
ไปนู่นเหรอ
มันไปบอกแล้วมาทางขวา
ความหลงแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
หวาย
สวายครับ
กระโดดน้ำบานเลย
น้ำบานครับน้ำบาน
เพื่อหลุม
หางพันนี้ มองไม่เห็นป่ะ
ไม้หนึ่งครับ
ใหญ่มากนะ
สวายใจกล้าครับ
มองไม่เห็นป่ะ
นั่น แต่ต้องบนด้วยแสงโสมนะครับ
เละเละ
เละเละเละ
ตัวเดียวครับระรานทั้งวงการ
เละเป๊ะ นั่นนั่น เอาหัวเข้าให้ได้
พอเปิดหน้าลอกอีก
ไหน
คันนั้นแหละคันนู้นคันนี้มันเปิดอยู่แล้ว
เอาละครับ มุดตัวเหลงเลยครับ
มาแล้วแบงค์
เปียวเปียวเปียวจัด เปียวจัด
เข้าหัว
หนึ่งแต้ม จ้า
อะไรนะเหยื่อจ่าอ้น
จ่าอ้นทำอะไรก็อร่อย
ปลายังบอกอร่อยอ่ะ
ต้องกลับมากินซ้ำ
เอามา นั่นแบบเดียวก็
แบงค์
เฮ้ยเอาเว้ย อันไหนวะ
อลิน หมาน
เฮ้ยเอาแล้ว
อยู่
อ๋อ ลูกมันไม่ได้ติด เฮ้ยมานี่แล้ว มาหาจ้าอาทิตย์จักรแล้ว
ไปนู่นเลย2 3 นาที
น้ำฟ้าหน่อยเถอะ
นี่ เอาไปเอาไป เฮ้ยดูมันใหญ่ ไอ้ยิงกดเฮ้ยกดใจ
กดแดงไม่ปวม
ไอ้คุยหนีจัด
ตะก้อตะคัดใครก็มาด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยประทัดเข้ามา ฮะ
ตะก้อตะคัดด้วย
เฮ้ยเอามาเลย
มึงเล่นอะไรของมึง
เฮ้ย ไอ้กดเล่นขึ้นมากลางวันด้วยเหรอวะ ไอ้เนี่ย
พอลองจัดอีกแล้ว
เฮ้ยต้องจัดแล้วเนี่ย แล้วเสือกอยากแม็กโฟมอีกกูงงเลย งงเข้าไปใหญ่
ติดอะไรวะติดอะไร แจกเม็ดโคมไอ้แซ่บ เจอไปถ่าย ผิดจีไซโลครับ ประมาณ8-9 ขีด ใหญ่อยู่ ผิดจี จิ๋วกลางวัน
ได้ยัง
อยู่ ย้อนแสง
อืม
มาแล้ว
มาแล้วค่ะวันนี้ วันเสาร์ไม่เหงานะจ๊ะ Action คันโค้ง
ไม่ไหวไม่ไหว
ใกล้ยังใกล้ยัง
ได้แล้วคน
มาแล้ว
ขึ้นสูงอีกหน่อยไหม
เป็นไง
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว ดูสิ
นี่ครับเหยื่อจ่าอ้น
วันเสาร์ก็ไม่เหงานะจ๊ะบอกสิ
ตัวเริ่มมา
มาแล้วข่าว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 มาแล้ว
ยังใหญ่อะ ยังใหญ่อะ
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ไหนตามลงไปดูปลากันสิตามลงไปดูปลากัน
10ขึ้น 10 โล 10 โลขึ้น
เอาเจ้ามัน
นี่เอาเข้าหัว
ยอมแล้ว
ไหวไหมคะน้าแบงค์ไหวไหมคะน้าแบงค์
ติดขึ้น
ยังไกล
นี่ไงนี่ไงขาวมาแล้วขาวมาแล้ว นี่นะคะ โอ้ย
หัวเข้า
โอ้ โหอัดไม่หยุดอัดไม่หยุดช้อนแล้วค่ะ
แบงค์ต้องถอยเดินครับอีก เดินหมุนเดินหมุนเข้ามา
ได้แล้ว
ไหนป้า
เรียบร้อย
เป็นยังไง
สุดยอดครับ
อืม
เหยื่อจ่าอ้นทำอะไรก็อร่อย
ใหญ่เว้ยใหญ่
กิโลตัวนี้
เจ็ด
7เองเหรอดูท้องมันสิ
เจ็ด
7-8แล้ว
มาค่ะ
โอ้โห ที่ปน
กิน ใหญ่อยู่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ยอมดีๆนะจ๊ะ
นั่นแหละมันจะไปคันเขาทำไม
มาแน่คันเดียวไม่พอ
คนอื่น
มาแล้วมาแล้ว
ป่าแล้วยังไงอ้าว
มาแล้วมาแล้ว ปับเขาให้มับเขาให้
มับเขาให้
ยกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว หนักไหมคะจ่า
ที่ป่าครับ
ได้อยู่ กินหกได้สี่ ตัวนี้ตัวที่สี่
หวาน
กินไปหก
หวานไหมถามใจเธอดู
แม่ครัวทำอะไรครับเนี่ย
ไก่ใต้น้ำค่ะ น่ากินไหมคะ
อร่อยไหมครับเนี่ย
อร่อยสิ
แหม
จ่าอ้นทำอะไรก็อร่อย
ถามจริงแต่โอนไม่ได้ทำ
จ่าอ้นทำไว้
อ๋อ โอเคครับ ตีไปตรงหน้านี้ครับ หมายสวยอยู่เนี่ยต่อย ไม่ตกมานานอย่าง
อะไรนะครับ
ไม่ตกมานาน เอา
มาแล้วค่ะหมายใหม่ตัวแรก ลงเบ็ดไปกี่นาทีคะจ้า ลงเบ็ดไปกี่นาที
ได้ก็ได้หลุดก็หลุดก็แค่นั้นแหละเราไม่หลุดข้างล่างใช่ไหม เม็ดเล็กต่างหาก ติ๊กติ๊กติ๊ก ออกอย่างเดียวเลยแล้วหลุดแล้ว
ไม่สีเปล่า
ติดอะไรป่ะ
มาค่ะ
อยู่ตรงนี้
อ๋อที่
อยู่ตรงนี้ ย้อนแสง
ตักอยู่ไหม
ที่ช้อนที่ช้อนแล้วเร็ว ยี่สกไหมยี่สกไหมลุ้น
หลังกองนอก
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ ใกล้ถึงยังคะนะแบงค์
ตัวติดอะไรวะ
ไม่ติดไม่ติด
เราขาปัดด้วยเหี้ย กินปลาหมอ
น้ำบานอีกแล้ว
เอาหัวเข้ามา ตามดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียบร้อย
ไอ้ที่นี่กินด้วยหรือโดนวะ
เป็นไงนะแบงค์
ก็ครับ
เป็นไงเจ้าอ้นตัวนี้กี่นาที
นี่เพิ่งตีไม้แรกนี่อันเนี้ย
หมายแรกครับ
ครับ ยกปลาโชว์หน่อยนะคะ ยกปลาโชว์หน่อยตัวนี้ได้กี่โล
4 โล
5 โล 4-5 โล
ครับ
หมายใหม่ไต๋ตั้มครับ
ครับ
ต้องเหรอ
แม่ครัวทำอะไรครับ
เป็นทอด
เบรคฟาสต์ตอนเช้า น่ากินไหมเนี่ย
ธรรมชาติอ่ะ ความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่ ตัวอาหารนะคะมันอยู่ที่ธรรมชาติ
โอเคครับ
บรรยากาศแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะคะ
โอเคโอเค รอกินอยู่นะ วันนี้วันที่29เวลา 7:30 น.แม่ครัวสุดสวย ทำอาหารเช้าเบรคฟาสต์ วันนี้เราอยู่ที่หมายไต๋ตั้ม หมาย น่าจะเป็นหมายคอกงัวครับ ก็ปลากินดีพอได้อยู่ครับแต่ ลมยังกับทะเล นะครับ เย็นๆนี้ก็คงจะได้กลับ เดี๋ยว ส่งผลงานให้ชมอีกทีนึงครับ มา กินกาแฟครับ เช้าเวลา 8 โมง อ้าวว่าไงครับป๋าไปไหนมาครับเนี่ย
อาหารเช้าแค่3 กิโลกว่าเอง
เดินหรืออะไร
ปลานี่ไงปลานี่ เอามาทำอาหารเช้า
เป็นไงครับหมายวันนี้ดีไหมครับ
สุดยอดตีไปเกือบทุกไม้เนี่ยหมายเนี่ยสุดยอดเลย มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ผสมกัน
นี่ทะเลหรืออะไรครับเนี่ย
มันจะออกกึ่งทะเลเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อย ติดตามชมต่อไป
เป็นอย่างเงี้ย
ตอนเล็ก
ติดจะติดนะ
เดี๋ยวเอา เป็นอย่างนี้ เนี่ยรอชอบปลากันเลย ปลากินเบาครับปลากินเบา ต้องเตือน กินเบาจัด จับรอเตรียมวัดส่วนเลย ต่ออย่างเงี้ย อยู่ไหม
อยู่ครับ
เป็นไงครับปลากินเบาจัด น้องแบงค์จัดให้
ผมเราจัดครับ
เลย
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เฮ้ยสงสาร ไม่เชื่อเลย ระหว่างง่ายเนี่ยก็ดูดิไอ้ลาด
ดูคันดิดูคันดู action คันด้วยค่ะดู action คัน ว้าวอาจจะมีกิ่งไม้บังบ้าง
สูงยังจะใส่เสื้ออีกแล้ว
น้าแบงค์สายเปลือย
เพราะเมื่อกี้อันรุ่นน้ำไปแล้วก็เลยเปลือยครับ
โหใหญ่เว้ยสู้เว้ย
จะปล่อยให้พุ่งลงน้ำแบบน้าอ้นก็ไม่ไหวเปียกปอนไปหมดแล้ว
ใช่เหรอครับ เห็นไม่ออก
น้ำเก๊กฮวยเดี๋ยวหกก็อดกินเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สวยไหม
ได้ครับใช้ได้
ไปสามเลย
แบนนี่แล้วเหรอ
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
เรียบร้อย
ของพี่อ่ะ
ตัวที่10
ตัวที่10แล้วครับ
นี่ค่ะ ดูหน้าตาน้องสิบสิแม่มองตาม
กินเต็มปากครับเป็นตัวเดียว
พร้อมกันด้วย ร้อนหนึ่งมั้ง ไม่ได้เลย
หมาเหรอ
เข้าอ่ะ ไม่เข้าไหมเนี่ย เข้าป่ะ หมาเนี่ย
เจ้าที่ต้องเลย
เดี๋ยวว่ามันวุ่นวายอันนี้ก็กินอยู่
เข้า เข้า
เข้าไหม
ต้อง
ขาดแล้ว
11 ทีม11มือชิบหาย
ขาด ฮะ
ทีม11มือชิบหาย ห้อง
ต้องหนึ่งยกชุด
ขาดครับ ทักหก อะไรช้อนแล้วถึงมาเหรอ ไต๋ตั้มครับไต่ช้อนเบ็ดไอ้ช้อนปลาให้เลยนะครับเป็นไงครับโอ้โหต้องถึงฝีมือด้วย
งัดขึ้นมาตะกอเปล่าไม่เอานะ
นาแบงเยอร์ ไต๋ตั้มช้อน
โอ้ลูกคอก
จืดแล้วมั้งเนี่ย
ตัวที่11
เสือที่เป็นตัวครับ
ปล่อยขาครับ
นิ่มด้วยเป็นไง ระดับใสเทียบนิ่ม
ท้องมาปะ
มันกินสองลูกเลยมา
มันเกี่ยวมาปะ
ก็มันกินสองลูก กินสองคันไง
ๆดูดิสองลูก
สวัสดีครับ ทริป3 วัน 2 คืน ผลงานกำวานขนาดนี้ครับ ปลาสวาย11ทำกินไป1ตอนนี้เหลือ10ตัว บาเก็ตไม่ค่อยกินเลยครับอากาศ ไม่ค่อยดี น้ำใต้น้ำมันน่าจะเย็น ย้ายหมาย2 ครั้ง กินทั้ง2หมายครับพอๆกัน งดเยอะไปหน่อย หลุดก็ ปลาหลุดเยอะครับ
ถึงจะใช้เชือก
ผมใช้เบ็ดตัวเล็ก
ผูกรองเท้าอ่ะ
จีนุเบอร์3เบอร์4มัน ขาดเยอะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับฝาก อาหาร จ่าอ้น แน่นอนครับทัวร์ มาทุกหมายกินทุกหมาย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ